I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.
อ่ะสวัสดีตอนเช้านะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ผมช่างอัฐวาซาบินะครับ ก็อยู่งานฝายเช่นเคยนะครับพอดีเป็นภูมิแพ้นะครับ อาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องหน่อยนะครับ อ่ะขอใส่แมสสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝุ่นเยอะนะครับที่ผมทำงานอยู่นะครับ ผมเป็นภูมิแพ้บ่อยบ่อยมากนะครับ วันนี้มาทำฝา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วาฬ ก็จะเป็นฝาตัวเดียวกันกับตัว เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ นี่ฝา เขาส่งมานะครับ ก็ในรายการก็จะมีให้ทำ เอ่อไอที่อยู่ เปลี่ยนวาล์วไอเสียบวกหลอดวาล์วไอเสียนะครับ ฝา วาล์วถอดออกไม่ได้นะครับ ปึ๊บอ่าตูดวาล์วบานนะครับ ตูดวาล์วบานนะครับ ที่จะให้เปลี่ยน เพราะว่าตูดวาล์วมันบาน นี่ นะครับ ตูดวาล์วบานนะครับ แล้วก็หลอดค่อนข้างหลวม จะใช้เป็นวาล์วแท้เลยนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นวาล์วแท้ที่เขาใส่มา แต่ว่าเป็นแท้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวเก่านะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคาบู นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวาล์วแท้ตรงรุ่นเลยนะครับ รหัสหน้าวาล์วก็เจ็ดสามนะครับนี่ นะครับ เปลี่ยนวาล์วเป็นหลอดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก็จะเอาวาล์วออกก่อนนะครับ ว่าตูดวาล์วมันบานนะ ก็ต้องเอาวาล์วออกก่อนเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับผมเอาวาล์วออกก็ไม่ยากนะครับ ก็เจียออกเลยนะครับ เจียออก เจียวาล์วออกเลยนะครับ เจียบริเวณที่มันบานออกก็แค่นั้นเองนะครับ ปึ๊บออกมาแล้วนะครับนี่ วาล์ว ตัวนี้เป็นวาล์วร้อยยี่สิบห้าเก่าขนาดวาล์วก็ น่าเท่ากันนะครับเท่ากัน นะครับเท่ากันแต่ว่า ความยาวของวาล์วไม่เท่ากันนะครับร้อยยี่สิบห้า ไอวาล์วกับตัวเก่าแต่ก็ใช้กันได้นะครับก็มันใกล้เคียงกันอะห่างกันนิดนึงนิดเดียวจริงๆนะครับ แต่ผมจะใช้เป็นวาล์วแท้เดิมเลยนะครับ หลอดค่อนข้างหลวมอยู่แล้วนะครับอ่ะโอเค ก็เดี๋ยวตีหลอดวาล์วออกก่อนเลยนะครับตัวนี้ก็ทำไม่นานนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ส่งกลับให้เลยนะครับ ทำวันนี้ส่งวันนี้เลย หลอดมีการเจียตัวหลอดมานะครับนี่เห็นไหม การเจียหลอดมาค่อนข้างที่จะตีออกยากหน่อยนะครับผมต้องตีระวังนะครับเดี๋ยวรูหลอดแตกนะครับถ้ามีการเจียแบบนี้มานะครับ แหวนรองสปริง ส่วนมากผมไม่ค่อยอยากให้ใส่มานะครับเพราะว่าเดี๋ยวหาย เพราะผมกำชับทุกคนนะครับว่าให้ถอดออกนะครับ นะที่เรามาแล้วหลอดวาล์วนะครับเดี๋ยวก็วัดดูก่อนนะครับว่า ของมันเท่าไหร่นะครับมันก็เป็น สิบจุดห้า แหละนะครับอ่ะผมบอกเลยแล้วกันไม่วัดหรอก เสียเวลา ก็ตีหลอดใหม่เข้าเลยนะครับ ใส่น้ำมันชโลม หน่อยนะครับ ป้องกันการเสียดสี ยังดูใกล้เคียงก็ ซัดเลยนะครับ เมื่อกี้ตีออกง่ายๆเลยนะครับใช่ไหม ตีออกง่ายๆเลยนะครับหลอดเดิมติดฝาเมื่อกี้ เพราะว่าค่อนข้างที่จะหลวม นะครับหลอดเดิมติดฝาเมื่อกี้ที่ตีออกค่อนข้างที่จะหลวมหน่อยนะครับ มันก็เกิดจากการใช้งานแล้วนี่แหละนะครับ ค่อนข้างที่จะหลวมนะ เกิดจากการใช้งานมานานนะครับมีโดนความร้อนขยายตัวอะไรบ้างนะครับ วัดดูจาก standard นะครับ วัดดูจากฝาของเขาด้วยเวลาทำเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขากดมาหรือไม่หรือไม่นะครับ อันนี้สิบมิลนะครับสิบมิล โอเคได้แล้ว เรียบร้อยต่อไปก็จะ reamer หลอดนะครับ reamer ปึ๊บ reamer หลอด หลอดของผมมันจะเป็น สิบจุดห้า ห้ากว่านะครับประมาณ ห้าแปด ห้าเก้า เกือบหกเลยนะครับ จะไม่เหมือนหลอดเดิมๆของมันมาจากฝาเนี่ยนะครับ มันจะแค่ สิบจุดห้า ประมาณห้า ห้าสามอ่ะครับ อืม จะไม่ค่อยฟิตมากเท่าไหร่นะครับ reamer ก็เหมือนเดิมนะครับไล่ทีละเบอร์นะครับอย่าเร่งรีบ ไล่ทีละเบอร์ชิวๆไปนะครับ อย่าไปรีบอย่าไปเค้นมันมากนะครับ ไม่ใช่ว่ารู้ดี นะครับบางคน รู้ดีผมดูช่างอัดมาแล้วผมสั่งวาล์วจากช่างอัดมาเลยนะครับ ก็วาล์วตัวเนี้ย ขนาดความโตมันดอก reamer สี่จุดเก้าแปด ซัดเลย สี่จุดเก้าแปด ดอก reamer ลงไปเลยนะครับ มือไม่นิ่งกดไม่อยู่ทีนี้เป็นไงครับผมเอียงสิครับเอียง ไม่ตรง ไม่กลม เป็นรูวงรี อ่ะ งานฝาจะเป็นงานละเอียดนะครับพยายามอย่าทำแบบเร่งรีบนะครับ ทำชิวๆอะครับทำชิวๆให้ผลงานเราออกมาแบบดีนะครับ ผลงานออกมาดีให้คนชื่นชอบเรา นะครับ สี่จุดเก้าหกไปแล้วก็ใส่วาล์วดู นะครับลงได้ไหม ลงได้นะครับลงได้ ต้องได้แบบตึงๆ ตึงๆ อืม อ่ะเดี๋ยวผมจะซ้ำ สี่จุดเก้าหก อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็มันถือว่าลื่นแล้วนะครับแค่ว่ามัน ยังมีช่วงติดช่องขัดนะครับก็จะเก็บ รายละเอียดนิดนึง อ่าเห็นไหม นี่ อันนี้วาล์วาล์วงัดนะครับวาล์วงัดอยู่นะครับส่องเข้าไปจะเห็นแสงเลย เราเปลี่ยนหลอดในวาล์วมันจะงัดนะครับ อึบ อ่ะอันนี้ปาดบ่าไปอ่าเปลี่ยนหลอดไปเดี๋ยวให้ดูเลย นะครับมีแสงไหมอันนี้ผมมองไม่เห็นแสงนะครับน่าจะอ่ามีอยู่นิดนึงนะครับนิดนึงถ้ามองอย่างนี้มันไม่เห็นหรอกในกล้องนะครับนี่ความตรงของหลอดที่ผมใช้นะครับเนี่ย อ่าเวลาผมสั่งไปทีเนี่ยสั่งไปเป็นพัน พันตัวสองพันตัวอย่างละพันตัวครับ แต่ว่านาน บางทีของเขาหมดถ้ามันไม่ดีจริงเดี๋ยวผมไม่รอนะครับผมไม่ค่อยใช้ใช้ของเจ้าอื่นนะครับที่ผมเคยสั่งมาตัวนี้มันค่อนข้างจบแล้วตรงนะครับ เวลาบ่าน้อยๆเนี่ยเราเปลี่ยนแค่หลอดเรายังปาดบ่าได้เลยนะครับถ้ามันเอียงเนี่ยยังไงก็ปาดไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปปาดบ่าเลยเปลี่ยนหลอดเสร็จแล้วนะครับไป ไปเจอกันที่เครื่องเลยนะครับ อยู่ที่ตัวเครื่องแล้วนะครับ ก็จะมาปาดบ่า นะครับปาดบ่า เม็ดมีดแรกสิบห้าองศาเหมือนเดิมนะครับ จะไล่ปาดทีละองศานะครับ มีสามมุมก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผม ถนัดไล่ปาดทีละองศา แล้วแต่ความถนัดด้วยนะครับ อึ๊บขอตั้งมีดก่อน มีข้อดีด้วยนะครับไล่ปาดทีละองศาตั้งมีดง่าย ไม่ต้องใช้ไมโครนะครับตั้งมีด แต่มีดสามมุมต้องใช้ไมโครนะครับ เพราะว่าต้องปาดรอบเดียวให้เป๊ะเลย นั่นคือความยุ่งยาก อ่า มุมแรกเสร็จไปแล้ว มุมแรกปาดลงสักระยะหนึ่งอะครับคิดว่ามันน่าจะพอ หรือว่าจะวัดดูก็ได้นี่ วัดดูมันเข้ามาเท่าไหร่ปึ๊บ ก็ไปเทียบดูกับใบวาล์ว ขออีกนิดนึง ต่อไปก็จะเป็นหกสิบองศานะครับ เราปาดบนนะครับ ปาดมุมบนแล้วก็ถ่างเวอร์เนียดูนะครับจุดขาวๆรอบในเนี่ยนะครับจุดที่เราปาดนะ แล้วก็มาเทียบกับตัวใบวาล์วดูนะครับปึ๊บว่ามันอยู่ระยะกลางใบไหมหรือว่า ต่ำกว่ากลางใบลงมาหาแกนวาล์วอย่างนี้นะครับนิดนึงอ่ะโอเคก็ถือว่าได้แล้วแล้วก็ใช้เป็นมีดหกสิบองศานะครับตัดด้านล่างนะครับ นี่ ตัดด้านล่างเพื่อให้มาจดกับสิบห้าองศามีดมุมแรกที่เราปาดไปนะครับ จดกันก็ต้องพอดีกับกลางใบนะครับ แค่นี้แหละ ต่อไปก็เป็นมีดสุดท้ายนะครับมีดสิบห้าองศานะครับ ก็จะถือว่าจบงานแค่นั้นเองนะครับ พอเราปาด หกสิบองศาแล้วก็เช็คดูนะครับว่ามันอยู่ระยะที่เราต้องการหรือยังนะครับ ถ้าอยู่ระยะแล้วเราก็เก็บมีดสุดท้ายได้เลยนะครับก็คือมีดสี่สิบห้าอยู่ไม่อยู่อยู่ที่ขั้นตอนนี้แหละนะครับ โอเคเป็นอันเสร็จสิ้นว่าเสร็จงาน นะครับ แค่นี้เอง เสร็จแล้วแค่นี้ก็พร้อมส่งกลับแล้วครับ ก็เช็คหน้าสัมผัสสี่สิบห้าได้เลยนะครับ ว่าตรงไหมจะได้แก้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับก็แต้มเมจิกที่ใบวาล์ว จะเคาะดูก็ได้หรือว่าหมุนดูก็ได้นะครับแต่ส่วนมากผมจะหมุนดูนะครับนี่ หมุนวาล์วนะครับ เพราะว่าถ้าเราเคาะเดี๋ยววาล์วมันจะบุบเป็นรอยนะครับ ของลูกค้ายังไม่ได้ใช้งานเลยพยายามรักษาชิ้นงานลูกค้าก่อนที่จะใช้งานนะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับ นี่ก็จะอยู่ในระดับที่กลางใบแบบนี้เลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวไม่ชัดหมุนให้ดูชัดๆ นี่ เห็นไหมนี่แบบนี้คือสวยงามนะครับโอเคจบงานได้แล้วนะครับผม เนื้องานปาดออกมาก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่ ก็สนใจงานทำฝาอยากส่งฝามาทำก็ติดต่อ เฟซบุ๊ค ช่างอัฐวาซาบิมาได้นะครับผมสำหรับวันนี้คลิปนี้ผมพา มารับชมเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าทำอะไรเดี๋ยวไปไปดูอีกทีอ่ะลืม เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลงหลังคลิปตัว ปาดบ่างานมือนะครับ ว่าผมได้ทำคลิปปาดบ่าดูปาดบ่างานมือไว้นะครับก็ น่าจะลงวันนี้นะครับวันนี้เลยนะครับวันนี้ก็ วันที่สิบ สิบสี่นะครับสิบสี่ ก็จะลงวันนี้เลยนะครับ ลงวันนี้ให้รับชมนะครับเพราะว่าเพื่อนๆขอมาเยอะโอเคคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ขอบคุณครับ